เนี่ยมันหัวมันใหญ่ๆ
แต่เหยื่อสูตรอันนี้
โอ้ยจะเป็นใหญ่ไหม
นี่
ได้แล้วครับพี่น้องเลยแต่ว่ามันตัวน้อย <laughs> จะแม่นมันคัก กับปลาแนวนี้ โอ้ยใส่เงี้ยเกาอยู่ <laughs> มันเป็นตะกุมตะกุมนั่นนี่ส่งอยู่จัด โอ้ โอ้ไม่เจ้าบุย ทองแก้ว ทองแก้ว เนี่ย เอาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
คุยครับ นี่คุย
ปลาดุกหน้าแท้ด้วยนี่
ที่ขึ้นไป เอา
คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่หยาบคาย ไม่เหมาะสมกับเยาวชนที่ต่ำกว่า 15 ปี การดื่มสุราทำให้เมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมโจไทเฮานะครับผมมาพอกันกับอีกช่องไทเฮา Channel คือเก่านะครับผม มื้อนี้ได้ย่ามแล้วนะครับ ใส่เบ็ดครับพี่น้องว่าสิลองใส่ เบ็ดกบเบิ่งหน้ามาอยากกินกบว่ะ ใส่เบ็ดปลาบ่ได้เที่ยสิลองใส่แบบบูรณาการดูนะครับ ตอนนี้ขุดเหยื่ออยู่นะเหยื่อก็เป็นขี้กาโรย ใส่เดือนบ้านเฮานะครับบ่มีแห้งขุดพากันเฒ่ากันไร ก็เลยเอา ผงซักฟอก มาโรยนะครับผม โรยเป็นหอมเป็นยอมเป็นยอมอยู่
ดีครับ อยู่ ครับเอาไทเฮาครับ
<laughs> หายังอยู่นั่น
ไส้เดือนก็ไม่ค่อยออกเลย
<laughs> เป็นยอมยอมนะครับท่านผู้ชมนี่
เอาไส้เดือนนี่
ได้อยู่ สี่หาตัวอยู่นะ เป็นยังไงหนึ่งมาสี่หาตัว มาติดตามเบิงเด้อว่าสิได้บ่จังหวะ บรรยากาศเขาก็ ถอกแล้วนะย่ำนี่ สิถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศกำลังดีๆ พิตเวนกำลังสิตกดิน กำลังสิค่ำนี่เขาอยู่บ้าน ถอกหมดแล้วนะครับอีกเดือนหนึ่งสองเดือนก็ได้เกี่ยวแล้วนะ เดี๋ยวอาจารย์ออดขุดเหยื่อหาเหยื่อก่อนนะครับแล้วปักปลาแล้วก็ ย่ามสัก สองรอบ สองรอบ รอบเดียวย่ามรอบเดียวพอนะครับใส่แล้วก็ เบิ่งแหน่จักหน่อยนึง จักคราวนึงแล้วก็ พอใส่แล้วก็สิย่ามมึงนะครับ สิออกมาย่ามอีกทีนึงก็ประมาณทุ่ม 2-3 ทุ่มประมาณนี้นะครับ 2-3 ทุ่มสิออกมาเบิ่งเบ็ดอีกเทื่อนึงว่ามันได้บ่ ขั้นตอนนี้ก็ หาเหยื่อ ปักเหยื่อ ปักเบ็ด แล้วก็เบิ่งอีกรอบนึงว่าได้บ่ได้แล้วก็ มาย่ามอีก2 ทุ่มไปครับท่านผู้ชม
ตรงละ
ตอนนี้
แม่นบ่
ไปเบิ่งการค้นเหยื่อก่อนไป
ขั้นบ่ล้างมันได้กินแฟบเนาะ
เอาไปจุ่มน้ำให้ยังไง เอาไปจุ่มน้ำให้ล้างก่อน
ล้างละ ยามได้กินแฟบแค่ละ
เราคู่ขี้ดินบ่ อินเสิร์ตบ่นี่ว่าขี้ก็ดี
ปล่อยเป็นธรรมชาติ
ขอโทษด้วยผู้ใด กำลังกินข้าว เบิ่งตอนกินข้าวนี่ นี่นะครับก็ลาดแฟบไปน้ำมูนี่นะครับ ไอ้น้ำ เขินมา ที่ที่มันอยู่นะครับคือขวยมันนะครับ ได้อีกเลยตัวหนึ่ง ต่อท้ายแห้ง หลายเลยอาจารย์
ออกเรื่อยๆ ใจขึ้นไปพุ่นบ่ ใจขึ้นไปทางไหน
ไล่บ่
บ่ใส่
คืออะไรอย่างนี้พุ่น ไอ้พุ่นน้ำตื้นเนี่ย ตายได้ปุ่น
แต่ว่าปลาปีนี้หลาย
ไปครับได้เวลาของนักล่าล่ะ ได้เวลาของเซียนนี่ ลองเบิ่ง จากคลิปก่อนๆกันเลยแต่ปลาคอตัวซอโปมือนี่วะ อ้าวผมจกไปทำหมอ
นี่แหละไปหาใส่เบ็ดกบเลย
<laughs> ไปครับจากนั้นโชว์คุณภาพในการใส่
มันอันตื่น นี่ ใส่ให้ถึงพื้นดิน เพราะว่าน้ำมันลึกแฮง
<laughs> มีจักหลังมือนี่
น่าจะ30
30ได้อยู่ เอาจัก40ตัวเนาะ <laughs> 30หลังก็40ตัว
ตรงนี้ก็มีป่า
แต่มันของเพิ่นดีล่ะ
ไอ้เกิดใส่นะ
เอาแต่หน้าแต่เฮา เพราะว่าช่วงนี้เขาเริ่มประกาศนะครับว่าบ่ให้ใส่เบ็ดใส่เบ็ดก็เขาให้ใส่อยู่หรอกแต่ว่าให้ระมัดระวังกันเนาะอาจารย์ ระมัดระวังเขาเพิ่นเขานะ ก็เลยได้ใส่แต่นั้นหน้าญาติพี่น้องเจ้าของ หน้าญาติพี่น้องนี่ก็ญาติพี่น้องแท้ๆนะครับก็เลยต้องกหารใส่ในหารหลือนะครับ เพราะว่ามันต้องมีการแบกเอาปลาอู้ปลาบอนอยู่เด้ พอได้ยินเสียงบอนอยู่
หมายที่สอง
เสด็จเสด็จ ไปท่านผู้ชม แล้วสิ บ่ค่อยได้บรรยายปานใดสิลงมือเฮ็ดนะครับลงมือ
เพราะว่าแสงเดินไปหมดละ
มันช่วงนี้มันเป็นยามเฮ็ดเวียก เช้าไวค่ำช้าเอ้ยเช้าช้าค่ำเร็ว
คือหมากก็กลางวัน
แม่นประมาณนั้นนะครับ กระเป๋าเล็งใส่เลยเดี๋ยวเล็งพอเล็งใส่แล้วปุ๊บพอดีนะครับแล้วก็ได้ยามเลยนะครับไป ท่านผู้ชม งามเลย
นี่บอก นี่ในหนัง
แม่นแล้วจุบจมจุบจม มันอยู่ไกลน้องแล้วเนาะเพราะว่ามันสิอันนี้
กลับมาต้องได้ตัว
<laughs>
นี่
เดือนกว่าๆ2 เดือนนี่เด้อบ่ได้ใส่เบ็ดเลย
ไม่ค่อยวางเว้นเลย
ไก่ไปบ่
จำนั่นละ
ออกไปยัง ภาษาไหมออกไปยัง ออกเลยนะมั้งภาษา
ยังไงโจ ตกหลุมบ่
สวยงามเนาะ
เวลาใส่หน้าปะล่ะ
มาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก็สิพากันออกไปใส่เบ็ดละ เวลาก็ จักโมงจะนอนประมาณ2 ทุ่มไหม
ตั้งอยู่ตรง
ประมาณ2 ทุ่มกินข้าวกินน้ำวะนะครับ
5 นาทีสอง
กับข้าวกับน้ำก็โอ้หลายอย่าง ไอ้ตัวนี้บ่แม่นเด้ตัวนี้ <laughs> นี่กินข้าวกินน้ำก่อนนะครับ ก่อนจะออกไป ยามเบ็ด มาเด้อพี่น้องมองไปผู้ใดกำลัง เมื่อคลิปนี้กำลังกินข้าวกินน้ำก็ให้กินแซ่บๆนะครับ เขากิน เราเพื่อกันสิพากันออกไปยามเบ็ด
ไม่มีเขาไม่ต้องทำ
ได้เวลากัน
ซื้อพัน ซื้อ03เป็นส่วน
นี่เลยก็ของคือ
กับข้าวกันนี่ครับ
ไม่เข้าขอซื้อ
มันบานนะเฮา แกงเขาเรียกว่า แกงแกะ <laughs> แล้วเขาทุงนี่กับเขาแกะแกงแกะแกงแกะ
เขาขอแก่
มัสมั่นก็ไม่อะไรคั่วกลิ้ง
โอกลิ้ง อันนี้ลาบ นี่ก็เขาอีสาน ตัวนี้ก็ง่ายธรรมดา
หมูมะนาว
แต่ว่าก็กินข้าวล่ะ
นี่บอกไอ้ กระสู้ ไหนเนี่ย ไปดู
นี่ตัวนี้
เตือนหนาว่าไปท่าเมน ประกาศเนี่ยเขาว่า
อืม หอม
เขาเรียกอะไรไม่กัน
ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขอโอกาสนั่งกินข้าวก็จะเข้าแล้วกัน กินแล้วก็จะไป ยามไปเลย 2 ทุ่มละ นะครับไป ไปแล้ว <laughs> ไปครับท่านผู้ชม ได้ซ้ำได้ นะครับ ได้เวลา ยามเบ็ดนะครับผม เอ้ย มันก็เป็นการถ่ายทำอย่างแน่จะนอนก็เนี่ยมือเห็นหัวหน้า <laughs>
นั่นแสงบ่พอไง
เอาได้ซ้ำได้นะครับผม ก็เอาซ้ำได้ซ้ำได้นั่นแหละ ก็สิ
แต่ว่าปลานี่บ่ฮู้สิได้เปล่า
ปลานี่แห้งยากกว่าอันนั้น การถ่ายคลิปอีกนะครับผม <laughs> ลองมึง
อยากว่าพ่อกัน
มันเป็นตาใดบ้าง
ไปเปลี่ยนอันนี้เนาะ
ไปครับผม เอาตัวใดก่อน
นี่ละ
อันนี้ก่อนไป บ่ถือซ้ำ
บ่ถือ บ่เหยอะเดือ
โอ้ไปยังไปยังยางแหลกก็ซื้อ
ยัง เงียบเนาะ
อุ้ย
โอ้เนี่ยมืด
เติม
แต่เนี่ยเบิดนี่เป็นโอกาสหลุดอยู่เลย เนาะ
มันถ่ายทอดให้เราว่ามันพอมีนะ
อืม
พอมี
มันจริงว่ามัน
ก็ยังพอเป็นตะลุ่นอยู่
อือหือ มีดบุคม
บ่แล้ว ก็เอาเหล็กมาบังไว้ซื่อๆ
อืม ไป อันที่สองอ่ะ สุดมั้งเนาะ
คือเหี้ยเมาแต่ว่า ถุงใส่ปากก็เอามายัง
อืม
เย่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 
มันก็มีตัวนี้อยู่เลยเนาะ
มันก็มีเอตติ้งของมันอยู่เด้
มีดึงอหย่างเลยเออ
โอ้ตาย
โอ้
ใจมึงปลาโอ้ยปลาวะ อีพ่อข่อย
อุ้ยเขา
ปลาหน่อยวะ โอ้จนเขาเจ้าตาย
ที่จนตาย
ไปคิง
อืม
อ๋อ
ก็อยู่ตายยังกินเยอะๆเลย นี่
ได้แล้วครับพี่น้องเลยแต่ว่ามันตัวน้อย <laughs> โอ้ย
อืม
ห้องกสิมานแต่ประคอกลางนี่วะอาจารย์
กินเลิกทำไรนี่
ปวดได้บ่นะเฮ้ย
หลัง
จะแม่นมันคัก กับปลาแนวนี้ โอ้ยใส่เอวเก่าอยู่
นี่
<laughs>
ไง
เอา เฮ้ยมันเป็นจังไดเชียววะ เฮ้ยได้
อ้าว
เบิ่งกับมือ ตัวตะกี้มานี่ โอ้ย แต่ถ้าเฮาหาปลายากขนาดนี้แต่คนอยู่กรุงเทพกรุงไทยเขาจะหายากส่ำใดเอา
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ดึกบ่ แม่นบ่ ตัวใหญ่กินดึกบ่
มันก็เป็นไปได้สองแง่สองงามอาจารย์
แต่ว่าตอนนี้ คือเดือนแจ้งนี่ เดือนมันมืด ตัวใหญ่บ่เนาะ
พุทธพุทธพุทธ เป็นยังนี่ โอ้ยถอเก่าอีกแล้ว
ดุกบ่
เอ้ยมันเป็นตกกลุ่มตกกลุ่มนั่นนี่ส่งอยู่จาน
ดุกเนาะน่าจะดุกอะ
โอ้
ดุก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 
โอ้ไม่เจ้าบุย แต่ก็ไม่ใหญ่ดอก
โอ้ยจนของเบิด
โอ้ดีๆเลยจาน ซ้ำนี่ก็ถือว่าใหญ่ที่สุดสำหรับเฮาอยู่เลยนี่โอ้ถอดเกลือแล้ววะ
ลงปนละ
ถอดเกลือ ถอดเกลือ
บัม
ถอดเกลือ ปลาตัวใหญ่มาอยู่นี่ก็ถอดเกลือ
เฮ้
เนี่ย
บิ๊กอุยครับบิ๊กอุย
เอาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
บิ๊กอุย
ปลาดุกหน้าแท้เด้นี่
งานบิ๊กอุย
จับดีๆนะครับไอ้เวลาจับปลาดุกหน้าเนาะอาจารย์เนาะ จับ บ่ดีนี่
งานได้เงียงครับ
มันปวดแน่อยู่ได้
เลยจับโดนดีเลย ห่างเหินไปโดนเติม กับวงการ
โอ้
ใส่เบ็ด ถามว่ามา
เฮ็ดคลิป
นำเสนอให้พี่น้องเมืองนี้
บ่มา
บ่ได้มาเอง
สั่งไฟสั่งไฟสั่งไฟมาใส่ปลาเนาะ โอ้ยว่ะ
เอามันคือกับ
มือเห็นตัวเนี้ยก็ โอ้ยยังไงก็ได้ปลาดุกเด้
ดุกอุ้ย
ซ้ำนี่ป่นแสบเด้ แม่นบ่ เนี่ยก็ยังเนาะ โอ้ใส่อีกนี่นี่
นะ
โอ้โอ้มึงใส่เดิมอีกแล้ว ใส่เดิมอีกแล้ว ให้สิลงคลิปเป็นปลาคออย่างเดียวนี่อาจารย์ ให้สิลงคลิปเป็นปลาอย่างก็จะได้ปลาหน่อยนะ
ปลามันขึ้นไม่ต้องไหนบุ หรือมีแรงใหม่วะ ไม้ใหม่ที่ดีกว่าเก่าบ่
อาจจะเป็นคือความเจ้าว่าป่ะ เฮ้ย เนี่ยมันหัวมันใหญ่ๆไหม
แต่เหยื่อสูตรนี่
โอ้ยจะเป็นใหญ่แม่
ปลาคอกเดียวป่ะ
มันสิอยู่จังซี่ตลอดบ่ปลาคอกเดียวก็ได้
เฮ็ดปลา จุ่มเดียวนะโอ้โหเนี่ยบ่เห็นเบ็ดเลยเบ็ดที่จะมาก่อนอยู่ว่ะ เก็บ10ตัวสิได้พ่อลุยดอก ตัวละขีด2 ขีด แล้วมันจะดอกแสง มันจะแสงมันจะเห็นเลยตอน
สวัสดีท่านผู้ชมครับตอนเช้าครับผม มาลุ้นกันอีกเทื่อนึง ว่าเป็นตาบ่ว่าซั่นบ่ เช้ามาสิถืกบ่ มันเป็นตาถืกบ่สิได้ปลาคอกังอีกบ่
ผมบอกแล้วครับ
นิ่งกิ๊บ
โอ้ เงียบ
ขั้นแรกครับผม นิ่งมันบ่ห้อยไข่เลยวะ โอ้ย บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ อากาศดีอุ้ย อุ้ย
โอ้
นี่หยังมานี่
อุ้ยโอ้ย มีหลุด
ตัวเท่านั้นน่ะ
น่าจะเอียน
เอียนเอียนไง
อะไร อืม อะไรล่ะนี่นี่เดือดแม่นเลยล่ะ
<laughs> เอียนหน่อยเอียนหน่อย
มันดึงเบ็ดเขาฟังอยู่
เบื้องส่งแล้วน่าจะบ่มีตัวใหญ่แล้วครับอยู่แถวๆนี้ มูลปานบ่ค่อยใหญ่
อุ้ยอุ้ย ถึงวะ
ใส่ล่ะ
คือปุบปะปุบปะอยู่
มา เฮ้ยเฮ้ย
นี่นั่นน่ะ
โอ้ว้าวว้าว
เฮ้ย
ดู
เดี๋ยวว่ารู้เด้
โอ้ยมีแต่ใส่นี่มา โอ้ยว่ะ
นี่
โอ้ใหญ่กว่าเก่าอยู่ <laughs>
อ่ะ
ตัวแรกเลยครับนี่ บ้า
กดกันเนาะ
ใหญ่ไปนี่ดุมนี้มาแต่ว่าดำดีอยู่ด้วยเนาะ
เออ เออ
พอได้ยังก็พอได้ปน
เออ
หาแดกดำมือ
แกงพักกัน
ก็ ต้นทางก็โอเคอยู่
ปลากินยังเต่า
<laughs> ต้นทางก็โอเคอยู่
เดี๋ยวต้อง ล่มๆใส่ยามเว้นมึงเนาะ
เดี๋ยวลอง
ล่มๆใส่ยามเต่าอะ
หาซื้อปลาหมึกอีก
ปลาหมึก หมึกแห้ง
บ่ผ่าน
ลูกน้ำวะ
อะไรเอ่ย
คืออยู่นั่นโอ้
อะไรเอ่ย ปลาโอ้ย
ต่ออีกแล้ว
ถอมมันก็จุนพุ่น
ตัวใหญ่ไม่เสียวะ
ปลาใดตั้งเมื่อคืนครับผม โอ้ยนี่ก็ตัวใดก็ซ้ำมือเศร้าก็ซ้ำเก่า เป็นปลาคอนไปนะครับผม ปลาใหญ่บ่มี คือว่าเราต้องเปลี่ยน location
ปลายังกลับหนองคือว่าต้องลงทางฝุ่นเนาะ
ต้องเปลี่ยน location
น่าจะแม่น อะไรเถอะ
โอ้ยไปดูกลมเอ้ยอยู่เสือไป บ่อยู่
โอ้ย
ตัวเท่าเก่าอีกนี่
ไหนวะ
ว่าก็บ่ใหญ่เลย
นี่ปลาหลุดนี่วะ
เป็นน้ำมูลปลานำ นี่ซ้ำนี่
โอ้ย
ปลาใหญ่ๆนี่ เนาะ
เออ
เอ้ย อาจะหากินบ่ซ้ำนี่วะอ้าว
อืม
<laughs> มานอยู่ครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าเป็นปลาหน่อย ปลาคอกัง
ครับผม
เอามามีอีกบ่
บ่
<coughs> มีแต่รุ่นเด้อ <coughs>
โอ้ มิม
ฮะ
มิมหน่อย
โอ้
ๆกำลังกลมๆเลยนะ โอ้โหเสีย
เดี๋ยวมาเอาให้เบิ่ง
กลมๆเนาะ
ดังเดียวโอ้ท่านอีกดังนึงก่อนนะ
หึ
แม่นบ่ อีกดังเดียว
อืม นี่ยังว่ากินคือจัง
นี่ครับบรรยากาศ บ้านไทเฮาเป็นแนวนี้นะครับ ต่อมามีหัวกระจายเขาน้ำคือติ่ง
ปลามั้ง
โอ้ถือตัวหน่อยครับท่านผู้ชมครับ
รุ่นนี้อีหลี
มีแต่รุ่นนี้ปะ เฮ้ย
ตัวนี้สิมีเงินเลยวะ
ใส่แล้วก็ได้
ก็ได้หลายอยู่เลยนี่
ตัวนี้พอ 10 โตอยู่เลยนี่
เป็นไงอยู่เนาะ
เฮ็ดไปเล่นไป10โตเลยนะครับ เฮ็ดเป็นเล่นไปก็ได้
ยามเช้านี่ ก็สิ รุ่นนี้แล้วนะ ปลาดุกได้2แต้มแหละครับเมื่อคืน
<laughs>
ซ้ำกันเลย
มีแต่รุ่นหน่อย
ใส่ซ้ำกัน ไป
เด็ด ไปครับผมท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ บ่หมานปานใดหมานอยู่ดอก
เอ็ดตัวน้อย
<laughs> ตัวน้อยนะครับผม <coughs> เดี๋ยวจะหาหมาย location ใหม่
ๆอาจจะอยู่
ให้มันได้ตัวใหญ่เนาะอาจารย์เนาะ
อืม
เบิ่งปลาตายครับผมเต็มเลย
เนี่ย
<laughs> นี่สตีเป็นตัวใหญ่นี่บ่หน่อยนะครับผมนะได้อยู่นี่10กว่าตัวบ่อาจารย์
สิกลัว
เฮ้ยมีแต่ปลารุ่นนี้นะครับผมขนาดเขาใหญ่เลย
เขายัง ออกก็ดอกพวกกัน
ขนาดเขาใหญ่ละ ไปครับผม ท่านผู้ชมมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube นะครับผมไทเฮา Channel ครับ
แต่ปลาสิหลาย
แล้วคลิปต่อไปสิเฮ็ดนี้หยังต่อฝากติดตามนะครับผม สำหรับ EP นี้เขาไปก่อนนะครับบาย